ก็จะมีผมถ่ายคลิปเนี่ย แล้วก็จะมีคนว่า มึงพูดอะไรของมึงวะ มึงบ่นอะไรวะ <laughs> เนี่ยผมก็ถ่ายแล้ว มีคนมาคอมเมนต์ <coughs> มึงมาบ่นอะไรของมึงคนเดียว กูไม่อยากฟังอย่างนั้น
<laughs> สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้เราอยู่บ้านครับ ไม่เป็นไร อะไร นี่ไม่กินข้าว ข้าวเหนียว <sighs> ผมไม่รู้จะไปไหนเลยวันนี้ ไม่รู้ว่าจะออกไปไหนดี ที่ไหนดี ที่ไหนม่วน เออ ตุตะเองนี่ หรือนี่ครับ ให้ดู คำผาน คำผาน นี่ มองกล้อง มองกล้อง เอ้ย เห็นกล่องบ่ โอ้ย หมาบ่ฮู้เรื่อง ให้เบิ่งกล่องบ่เบิ่ง วันนี้มากินข้าวครับ อุ้ย แม่ชงกาแฟให้ไหม มดเต็มกาแฟเลยไหม มดขึ้นครับ ใช่เลยครับ ผมตื่นสายครับ <laughs> อุ้ย มดเต็มเลย เดี๋ยวเททิ้ง มดขึ้นกาแฟเต็มเลยครับ อู้ แม่อุตส่าห์ชงให้ จะไปกินข้าวดีกว่า อะไร อะไรของเอง ตุ๊ตะ กินข้าว ขอจัดทรงผมแป๊บนึง กินข้าวนำกันปะ มดเต็มกาแฟเลย มันขึ้นนะ มันน่าจะเย็นละ แล้วมันก็ขึ้น แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านละ น่าจะอยู่คนเดียว
ข้าวเที่ยงครับ ผมไม่รู้ว่าเขาไปไหนกัน ไปกันหมดเลย แต่ตุงก็น่าจะออกไปถ่ายคลิปนะครับ ไปถ่ายคลิป ช่วงนี้ก็วิ่งงานไม่ได้ ฝนตก เสี้ยนมากเลย อยากทำงาน ฝนตกทำงานไม่ได้เลยครับ อู้ อันนี้ตกมาหลายวันแล้ว มันไปวิ่งปุ๊บ แล้วก็ตก มันจุกจิกจู้จี้ ไม่มีงานเลย แล้วฝนก็ตก งานเลยไม่ค่อยมีครับ งานมีก็นั่นแหละ เกี่ยวข้าวเสร็จครับ เกี่ยวข้าวเสร็จ ช่วงนี้ทุกคนน่าจะได้ดูรถเกี่ยว เขากำลังเช็ครถเกี่ยวกันช่วงนี้ เกี่ยวข้าวเสร็จเราน่าจะได้ลงงานนะครับ กินบ่ ผมอะก็ไม่อยากออกไปไหนไกลนะครับ ช่วงนี้มันโควิด โควิดครับ ก็เลยอยู่แถวบ้านดีกว่า เสียงยังวะ อยู่แถวๆนี้แหละ เพราะผมยังฉีดวัคซีนได้แค่เข็มเดียวเองครับ เข็มเดียวเอง เพราะว่าถ้าฉีดสองเข็มนี้ มันจะออกไป น่าจะออกไปนอกจังหวัด แล้วก็ไม่ต้องกักตัวอะไรประมาณนี้ เขาว่านะครับ เห็นเขาว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วข้ามจังหวัดไป กินข้าวก่อน จะไม่ต้องกักตัว ถ้ามีใบเขียวๆอ่ะ เขาน่าจะให้ใบเขียวๆมาหรือเปล่า ฉีดเสร็จเนาะ สองเข็ม ถ้าข้ามจังหวัดไปปุ๊บ แล้วกลับมาไม่ต้องกักตัวอะไรประมาณนี้ครับ นี่ผมจะฉีดอีกเข็มหนึ่งก็วัน 27 นี่ครับ วันที่ 27 ฉีดมาเรียบร้อย เข็มหนึ่ง ก็จะมี ผมถ่ายคลิปเนี่ย แล้วก็จะมีคนว่า มึงพูดอะไรของมึงวะ มึงบ่นอะไรวะ <laughs> เนี่ย ผมก็ถ่ายแล้ว มีคนมาคอมเมนต์ <coughs> มึงมาบ่นอะไรของมึงคนเดียว กูไม่อยากฟัง อย่างนั้นอย่างนี้ ไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟัง มีคนโทรมา ไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟัง บ่นทำไมคนเดียว บ่นให้ซุมเจ้าเบิ่งนั่นล่ะ เบิ่งบ่ล่ะ ห่วย บ่เบิ่งก็ต้องเบิ่ง <laughs> เจ้ากดมาเบิ่งแล้ว ไม่ดูก็ต้องดูนะครับ เพราะผมถ่ายให้คุณดู กินข้าวเช้าครับ อร่อย อร่อย แซ่บอีหลี มา เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมโทรหาก่อน มีคนโทรมา สวัสดีครับ